วันนี้จะมาแนะนำวิตามินที่ช่วยชะลอวัยสำหรับคนวัยทำงานที่พักผ่อนน้อยที่เต็มไปด้วยมลพิษทุกวัน ผิวพรรณเริ่มหมองคล้ำฝ้ากระเริ่มถามหา อยากพึ่งวิตามินที่บำรุง ได้ทั้งผิวพรรณภายนอก ดูแลเซลล์ต่างๆจากภายใน เราขอแนะนำนมผึ้งเนเจอร์คิง เป็นนวัตกรรมทางธรรมชาติที่อุดมด้วยสารสำคัญ เช่น 10HDA ที่ได้ชื่อว่าเป็นสารชะลอวัยจากธรรมชาติ และจะบอกว่าพบได้ในนมผึ้งเท่านั้น และคุณสมบัติหลักๆ เสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรง แต่เดี๋ยวก่อนจะให้ดูตัวอย่าง อันนี้คือตัวพลอยเอง อันนี้คือยังไม่กินนมผึ้งเนเจอร์คิง ส่วนอันนี้กินนมผึ้งเนเจอร์คิงทุกวัน วันละ 1 เม็ดก่อนนอนค่ะ สุขภาพก็ดี ผิวก็ดี เลือกนมผึ้งเนเจอร์คิงไม่ผิดหวังแน่นอน